มีมดตัวเล็กๆนะแอบคันนะ
จริงเหรอมดมีมดคัน
อ๋อมีนาหลุดเฟรมอ่ะ
เออโชว์ สวัสดีค่ะ เฮ้ยพ่อวันนี้หนูไปที่ค่ายหลายรอบเลยนะ
หลอกหนูไม่ได้หรอก
พ่อไม่เอาจ้วยให้หนูแล้ว เออพ่อไม่เอาจ้วยให้หนูเลย วันนี้จ้าหลายรอบแล้วจ้า เออชบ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  มืองวงนี่หาของกินตลอด
กลับไปนี่หลับเลยแน่นอน
ใช่ดูทรงนี้ ดูทรงนี้น่าจะหลับแน่นอน งงงงงง กำลังงงอยู่กำลังงงอยู่ โชว์หนูไม่รู้จะโชว์อะไรให้แม่ดูที นี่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 งวงงวงงวง
ลำปางช่วงนี้อากาศร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนเช้านี่แอบหนาวอยู่นะแต่กลางวันก็คือแดดแรง
เมื่อเช้าอ่ะ เห็นไหมแม่ว่า17องศาแต่หนาวจริงหนาวจริง
เหมียวเธอจะไปใกล้ฉันเหมียว เธอจะต้องมาเลียฉันทำไมฮะ
ลำปางอากาศร้อนแล้วใช่ไหมคะเห็นแดดแรงมาก
นอนลง นอนลง นอนลง
ใช่ค่ะแดดร้อนค่ะ แดดร้อนมากๆแม่ถ้าอยู่กลางแดดนะ ยังโตได้อีกค่ะ <coughs> น้องก็จะโตเรื่อยๆค่ะโตขึ้นเรื่อยๆอ๋อขยายได้อีกเยอะใช่แม่กางเกงในก็ยังยานอยู่
หมายถึงโตไม่หยุด
ใช่ค่ะ วันนี้นางเรียบร้อยขึ้นแต่จริงๆนางอาจจะง่วงก็ได้แม่แต่ขนาดนางนอน2รอบแล้วนะ ดูเรียบร้อยนะ อืม
ใครพูดถึงเหนียงหนูขออนุญาตจดชื่อ
<laughs> โฉ วันนี้ฐานอ่อนค่ะฐานอ่อน ขอบคุณค่ะ
อ๋อไอ้ตาเยอะ
โอ้ตาง่วงแล้วไม่ไหวแล้วพ่อกลับบ้านไหม หนูเชื่อไม่ไหวแล้วโอ้ยตานี่จะปิดแล้วลูก <coughs> กินนมแล้วง่วง
กลับไปนอนไหมหนูฮะ น
โอ้โอ้ ตา
มแม่นี่แอบใส่ยานอนหลับ
ง่วงตาง่วง แอดบูบี้กุงเกง ตามีนาง่วงแม่ดูสิ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวลมพัดสักแป๊บหนึ่งเอาละเริ่มรีลงไว้ตาดีลงแล้ว ง่วงแล้วโอ๊ยปลดอาวุธปลดอาวุธพ่อ <laughs> จะปลดอาวุธพ่อจะปลดอาวุธพ่อ
<laughs> นี่นะ
นอนไปแล้ว2รอบนะคะเนี่ย
สองคำ
ใช่ค่ะนอน2รอบแต่ก็ยังไม่เต็มอิ่ม อะไรนะคะ ประมาณ500 เมตรไหม
เดินจากตรงนี้ไป ข้างในป่าประมาณ 400-500 เมตรครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะถ้าเกิดสดจะอยู่ตรงนี้ค่ะ มีนาขโมยมีด <laughs>
น้ำหนักออกมาหรือยังยังครับน้องไม่ได้มีเวลาไปชั่งข้างนอก
ใช่ยังไม่มีเวลาไปชั่งนะเลยนะคะเพราะว่าพี่ควานก็ติดภารกิจด้วยค่ะ
อยู่แถวแถวโซนคอกข้างในครับ
อยู่ในคอก อยู่ที่บ้านค่ะอยู่ที่บ้าน ทอดไข่ไปดูมีนาไประวังไข่ไหม้นะคะ <laughs> แม่อย่าลืมปิดแก๊สด้วยนะ
น้องจกพ่อเอกจกทุกกระเป๋า
ใครก็ได้จดชื่อเราหน่อยมีนาอ้วนกลมมากลูกเนี่ย เมื่อเช้าอะไรมีแม่บอกว่าใครบูบี้มีนานะจดกระดาษ A4 8 แผ่นไม่พอ ตาง่วงแต่หนูยังหิวค่ะ อุ๊ยตาเต้งตาเต้งตาเต้ง
โอ้โหดูเหนียงเข่าหลังดิโอ้โห
<laughs> โอ้ยน่าหยุ่มเนาะ
มีแนนใส่ชุดจงกระเบนหรือเปล่าเนี่ย
จบก็ <laughs> พี่ต่ายบูบี้หนู บูบี้หนูมาก พ่อขากลับบ้าน อะไรนะพากลับบ้านกันเหรอคะน้องง่วงแล้ว <laughs> แม่เดี๋ยวถ้าน้องง่วงก็ปล่อยน้องนอนตรงนี้เลย ถึงตรงนี้ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนนะคะแต่ว่าลมโกรก ค่อนข้างที่จะแรงมาก
ลมโชย
มีนากับบารันคอกใกล้กันไหมคะห่างกันประมาณกี่เมตรกันได้
ประมาณ100 150อ่ะประมาณ
150 เมตร
แต่เส้นทางนั้นก็คือเป็นเส้นทางที่มีนาเดินออกกำลังไงก็จะผ่านคอกน้องบาลัน
จดชื่อพี่ต่าย เดินกลับบ้านกับแม่นะคะ เนียงค่ะหลังมีนานึกว่าดมไม่แสนดี <laughs> บูบี้บูบี้หนูมาก
มารถตู้มารับพี่สารแล้ว
โฉวันนี้เอาจุ้งมาไวจังเลย มีนาน่ารักมากค่ะเอาไก่มาด้วยคงจะสนุกมากค่ะแม่เอาไก่มาด้วยไม่ได้เดี๋ยวพวกหนูจะโดนพรบไก่ <laughs> เดี๋ยวพวกหนูจะโดนพรบไก่นะคะ ตอนนี้มีคนบูบี้มีนา 2,000 คนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเฉยๆค่ะ จ้าเฉยๆจ้า
สวย
จ้าเฉยๆย่อสองรอบเลย สักพัก
ๆย่อสวยๆค่ะย่อสวยๆค่ะ
เขาบอกของแก้มหอมจ้า ย่อพุงแทบติดพื้น ไปละมีนาแป้เนี่ยแม่บอก